อยากเป็นคนดีแล้ว คุกคงจะเป็นที่ทำให้หนูหยุดทำบาปได้จริงๆอย่างที่ยายบอก เพราะตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาอยู่ในรั้วสี่เหลี่ยมนี้ หนูมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น มองย้อนอดีตที่หนูทำให้คนที่รักหนู ไม่ว่าจะเป็นตายาย ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นน้อง เสียใจมาตลอด เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้ หนูได้แต่ทำใจและยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ นั่นคือคำว่านักโทษ หนูบอกกับตัวเองว่า เราต้องทำทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำ หากว่าสิ่งนั้นมันจะช่วยปลูกฝังให้เราเป็นคนดีได้ อย่างที่ตาและยายต้องการให้หนูเป็น หนูจะทำทุกอย่าง หนูจะทำให้ท่านได้ภูมิใจในตัวหนูบ้าง ช่วงปี 2551 ทางเรือนจำจัดโครงการเรือนจำเรือนธรรม ให้ถือศีล ใส่ชุดขาว สวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรมกัน หนูรีบสมัครเข้าโครงการ เขาสวดอะไรหนูก็สวด สวดจนจำได้หมดไม่ต้องดูหนังสือสวดมนต์ แต่ก็ได้แต่สวดกันแบบนกแก้วนกขุนทอง ไม่ได้รู้หรือเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลย แต่ก็ชอบที่จะนั่งฟังคำบรรยายหรือฟังพระเทศน์และพยายามนั่งสมาธิเดินจงกรมตามที่เขาพาทำ เพราะนั่นคิดว่าคือสิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนดีได้ หนูเขียนไปเล่าให้ตายายฟังว่า ตอนนี้หนูเป็นคนดีแล้วนะ ในโลกในทางโลก หนูก็สมัครเรียนต่อเพื่อให้จบปวช และทางธรรมก็สมัครเข้าโครงการธรรมะ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเดินจงกรม หนูทำได้หมด ชุดขาวหนูก็ได้ใส่ ตากับยายเขียนมาชื่นชมกับหนู และได้ส่งหนังสือธรรมะมาให้หนูตลอด พร้อมกับคำขอครั้งสุดท้ายของตายาย นั่นคือ เมื่อหนูพ้นโทษแล้ว ไม่ว่าตากับยายจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม ขอให้หนูบวชชี หนูรับคำท่าน และตั้งปณิธานไว้ว่า หนูจะบวชให้ท่านอย่างน้อย3 เดือน หลังจากจบโครงการที่จัดขึ้น3 วันบ้าง 7 วันบ้าง หนูก็ยังสวดมนต์ตามระเบียบของเรือนจำอยู่ทุกเช้าเย็น แต่หนูรู้สึกว่า หนูก็ยังเป็นเจี๊ยบรถถังอยู่เหมือนเดิมคือ อย่างขี้โมโหโทโส ปากจัด ลุยแหลกไม่ว่าหัวงอกหัวดำ ไม่เคยกลัวใคร ยังมีความเก็บกด ยังมีปมด้อยอยู่อย่างเดิม ความตั้งใจที่จะเป็นคนดีของตายาย ยังจำได้ เพราะอยู่ในนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำตัวเหลวไหลอย่างแต่ก่อน แต่นึกไม่ออกเหมือนกันว่า เมื่อพ้นโทษแล้ว จะยังรักษาความดีนี้ไว้ได้ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศีลข้อ 5 ทั้งเหล้าและทั้งยา เข้าโครงการอาบน้ำจิต ปลายปี 2552 ทางเรือนจำจัดให้มีโครงการอาบน้ำจิต รุ่นแรกมีเพื่อนๆสมัครเข้าโครงการ 6 คน หนูไม่คิดจะสมัคร เพราะคิดว่าก็คงเหมือนกับโครงการที่เคยไปเข้ามาแล้ว ไม่ได้มีอะไรมากนัก นอกจากความรู้สึกที่ว่าได้ไปทำดีกับเขาบ้าง แต่เมื่อพี่ปูที่เป็นคนนำสวดมนต์ มาเล่ามาชวน จึงได้สมัครเข้าเป็นรุ่นที่2 เพราะไฟที่อยากเป็นคนดี ซึ่งทำท่าจะมอดไปแล้ว กลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง ภาพแรกที่เห็นตอนเดินเข้าไปในห้องอบรม คือลุงแก่ๆคนหนึ่งใส่ชุดขาวนั่งอยู่ พร้อมกระดาษรายชื่อของผู้เข้ารับการอบรม นึกแปลกใจว่า เอ ไม่ยักกะเป็นพระตามที่คิด จากนั้นท่านก็ถามทีละคนว่า เป็นยังไงมายังไงถึงเข้ามาอยู่ในนี้ และคิดอย่างไรถึงมาเข้าโครงการ คำตอบตามสไตล์อวดดียโสของหนู ที่หนูจำได้ดีเลยก็คือ อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มันดีกว่าที่ผ่านมา ชาติหน้าหากได้เกิดมาอีก ก็ขออย่าให้มันได้เลวไปกว่านี้ หากมันจะไม่ดีไปกว่านี้ก็ตาม เมื่อท่านถามทุกคน แล้วท่านก็สรุปว่า เห็นหรือยังว่าอะไรที่พาให้พวกเราต้องเข้ามาอยู่ในคุกนี้ ความโลภอยากรวย หรือไม่ก็ความหลงที่คิดว่าเสพยาแล้วมันสนุกดีใช่ไหม ไม่มีใครเขาทำเราหรอก เราทำตัวของเราเองทั้งนั้น 4 วันเต็มๆที่ได้สนทนาธรรมกับท่าน ได้รับรู้ถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษมากขึ้น เข้าใจกฎของธรรมชาติ กฎแห่งกรรม แต่ด้วยความอวดดีด้วยความดื้อ ก็ยังไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่ ยังไม่ใส่ใจนัก ยังเป็นในลักษณะพวกมากลากไป เมื่อถึงตอนเข้าพรรษา คือกรกฎาคมถึงตุลาคม 2553 อาจารย์ชักชวนให้ผู้ที่ผ่านการอบรมโครงการอาบน้ำจิตทั้ง 92 คน ถือศีลแปดตลอดพรรษา ปรากฏว่ามีผู้สมัครใจทั้งชายและหญิง 54 คน หนูเป็นหนึ่งในนั้น ด้วยความตื่นเต้นว่าจะได้ใส่ชุดขาว ได้ถือศีลแปดถึง3 เดือน ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิต แต่ทุกสัปดาห์ที่อาจารย์มาติดตามผล สนทนาธรรมกับพวกเรา และเริ่มให้พวกเราหัดพิจารณาข้อธรรมในเชิงวิปัสสนา หนูก็ยังไม่คิดจะศึกษาอะไรให้ลึกซึ้งนัก เพราะใจยังไม่ยอมเปิดรับเต็มที่ คิดอยู่ตลอดเวลาว่า เรายังไม่มั่นใจตัวเองว่า เมื่อออกไปจากตรงนี้แล้ว เราจะเลิกยุ่งกับเหล้ายาได้แค่ไหน หากเราเกิดทำไม่ได้ตามที่เราไปรับปากกับอาจารย์ ก็จะเป็นบาป อีกใจหนึ่งก็ยังรู้สึกลังเล เสียดายความสุขความสนุกที่ได้รับจากการกินเหล้าเสพยา คือลึกๆแล้วยังไม่อยากจะเลิกอย่างเด็ดขาดนั่นเอง ใจมันต่อต้านกันอยู่อย่างนั้นตลอดช่วงเข้าพรรษา การปฏิบัติธรรมจึงไม่ก้าวหน้าอะไร เพราะไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควร แม้แต่ชื่อของอาจารย์ก็ยังไม่ใส่ใจที่จะรู้เลย โครงการคนดีของพ่อ หลังออกพรรษา อาจารย์ซาวเสียงพวกเราว่า อยากจะปฏิบัติต่ออย่างเข้มข้นไหม คราวนี้จะเน้นเรื่องการพิจารณาให้เห็นนิสัยเสียของตัวเอง เพื่อจะได้หาข้อธรรมที่เหมาะสมมาแก้ไข ปรากฏว่ามีผู้สนใจสมัครเกือบ 60 คน อาจารย์จึงเปิดโครงการคนดีของพ่อ 99 วัน โดยจะเริ่มอย่างเป็นทางการเดือนธันวาคม 2553 แต่ระหว่างนั้นให้ทดลองกันก่อนว่าจะทำกันได้มากน้อยแค่ไหน เพราะกติกาค่อนข้างเข้มงวดมาก ถึงขั้นจุดธูปสาบานกันว่า นอกเหนือจากการที่จะต้องถือศีลแปดเรื่อยไป จนกว่าจะพ้นโทษแล้ว จะต้องรักษาศีลห้ากันไปตลอดชีวิต ปรากฏว่าก่อนพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ เหลือผู้ที่สมัครใจจะอยู่ต่อไม่ถึง 40 คน ในตอนแรกหนูตั้งใจปฏิบัติจริงจัง เคร่งครัดมาก ฝึกพิจารณามองให้เห็นนิสัยเสียของตัวเองอยู่เดือนกว่า จนเริ่มรู้สึกตัวว่า เป็นคนขี้โกรธ เจ้าคิดเจ้าแค้น ทิฐิมานะแรง อวดดียโสโอหัง ดื้อรั้น ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ เถียงคำไม่ตกฟาก เอาแต่ใจตัวเอง จะทำทุกอย่างในสิ่งที่ถูกใจตัวเอง ไม่สนว่านั่นจะทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ หนูเกิดความตกใจกลัวว่า แล้วหนูจะแก้นิสัยเสียเหล่านี้ได้หรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกิดความไม่มั่นใจอย่างมากว่า เมื่อออกจากที่นี่ไปแล้ว จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับเหล้ายาได้ จะต้องผิดคำสาบานแน่ๆ ตอนนั้นลืมไปแล้วกับคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตายายว่าจะพยายามเป็นคนดีให้ได้ หนูหาข้ออ้างสารพัดไปขอลาออกจากโครงการ เพราะกติกามีอยู่ว่าหากใครไม่มั่นใจว่าจะทำได้ตามคำสาบานนั้น อนุญาตให้ลาออกได้ทุกเวลา อาจารย์จะทัดทานอย่างไรดูก็ไม่ยอมฟัง อ้างสารพัดอย่างจนอาจารย์อ่อนใจ บอกว่าตามใจถ้าไม่อยากปฏิบัติ อาจารย์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะของอย่างนี้บังคับกันไม่ได้ แต่พอแม่นายศศิพันธ์ ดิษยกมลทราบเรื่อง ท่านเรียกหนูไปเตือนว่า ไหนรับปากกับตายายไว้ไม่ใช่หรือว่าจะเป็นคนดีให้ได้ หากลาออกจากโครงการแล้ว จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้อย่างไร คำพูดของแม่นายเหมือนกับเอาเข็มมาบ่งฝีที่กำลังกลัดหนองของหนู แล้วบีบให้มันแตก หนูคิดได้ขึ้นมาทันที ถึงคำเตือนของตากับยาย ถึงความหวังครั้งสุดท้ายของตากับยาย ที่หวังจะเห็นหนูเป็นคนดีให้ได้ในชีวิตนี้ หนูขอกราบขอบคุณแม่นายเป็นที่สุดที่เตือนสติหนู วันรุ่งขึ้นหนูรีบไปกราบขอโทษท่านอาจารย์ แล้วตั้งสัจจะว่าจะทำตัวใหม่ จะเปิดใจรับ และทำทุกอย่างที่อาจารย์สอน กลับมาด้วยความมุ่งมั่น นับแต่นั้นมา อาจารย์ซึ่งตอนนี้หนูเรียกท่านว่าคุณพ่อ ไม่ว่าท่านจะสอนอะไรจะสั่งอะไร หนูทำตามทุกอย่าง คราวนี้ไม่ได้ทำเพราะท่านสั่ง แต่หนูทำด้วยใจด้วยปัญญาของหนูเอง หนูเริ่มมีความคิดบ้างแล้ว แม้ว่าใหม่ๆจะคิดผิดคิดถูกบ้าง และยังหวั่นไหวอยู่พอสมควร พอโดนคุณพ่อติว่า พิจารณาอย่างนั้นไม่ถูก หนูก็เกิดความท้อ เกิดความไม่มั่นใจ พอวันไหนที่คุณพ่อบอกว่าถูกแล้ว ให้ยึดแนวนี้ต่อไป หนูก็เหลิงคิดว่าทำได้สำเร็จแล้ว จนจบโครงการคนดีของพ่อ หนูจึงยังไปไม่ถึงไหน เพราะมาเริ่มเปิดใจเอาเดือนสุดท้ายของโครงการ โชคดีที่คุณพ่อเปิดโครงการใหม่คือ โครงการพี่สอนน้องต่อ โดยให้พวกที่ผ่านโครงการคนดีของพ่อเป็นพี่ หนูไม่รอช้า สมัครเข้าโครงการทันที แต่หนูขอเป็นน้อง เพราะหนูรู้ตัวดีว่ายังต้องศึกษาอีกมาก เป็นเรื่องแปลกมากๆ คำสอนที่คุณพ่อนำมาสอนในโครงการพี่สอนน้อง ไม่ได้แตกต่างจากที่คุณพ่อสอนในโครงการอาบน้ำจิต ในโครงการคนดีของพ่อแต่อย่างใด เพราะคุณพ่อให้ยึดหลักธรรม3ข้อเช่นเดิม ในช่วงเดือนแรกของการอบรมคือ 1. การไม่ทำบาปทั้งปวง 2. การทำกุศลให้ถึงพร้อม และ 3. การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ แต่ครั้งนี้หนูกลับซาบซึ้งในธรรม3ข้อนี้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ข้อธรรมข้อที่1ที่ว่าไม่ทำบาปทั้งปวง นั่นคือต้องยึดศีลห้าให้มั่น เพราะศีลห้าคือความปกติของมนุษย์ หากขาดไปข้อหนึ่ง ความเป็นมนุษย์ก็หายไป 20% หากขาดหลายๆข้อ ก็เป็นมนุษย์เพียงแค่ตัว แต่ใจเป็นสัตว์ ที่เคยได้ฟังจากปากคุณพ่อมาเป็นปี แล้วใช้วิธีท่องจำมาตลอด เพิ่งจะมาซาบซึ้ง เข้าถึงจิตเข้าถึงใจของหนูเอาตอนนี้ จากการที่คุณพ่อให้ทุกคนหัดพิจารณาว่า ทำไมเราถึงต้องไม่ทำบาป บาปคืออะไร หากทำบาปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น และจากการที่ได้พี่ คือรัตนา หรือที่หนูเรียกว่าแม่นิด ช่วยเตือนช่วยย้ำทุกวัน ทำให้หนูเกิดความมั่นใจเกินร้อยว่า หนูจะต้องเลิกยุ่งเกี่ยวกับเหล้ากับยาให้ได้เด็ดขาด เพราะหนูต้องการอยู่อย่างมนุษย์ และหนูจะต้องเป็นมนุษย์ที่มีใจเป็นมนุษย์ ไม่ใช่มีแต่ตัวที่เป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์ เพราะทำผิดศีลห้าอยู่ตลอดเวลาเช่นในอดีต ขอเป็นคนเคยเลวให้ได้ หนูสำนึกถึงบาปที่หนูได้ทำให้ตายาย แม่ น้องสาวเสียใจมาตลอดชีวิต หนูจะต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูสามารถเป็นคนดีได้แน่ๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสี่เหลี่ยมนี้หรือจะอยู่ข้างนอก แม้ว่าตอนนี้ ตาจะไม่มีโอกาสได้เห็นหนูเป็นคนดีสมใจตาก็ตาม ตาเสียชีวิตเมื่อ 7 เมษายน 2554 แต่หนูจะไม่ให้ตาตายไปเปล่าๆ แม้ว่าตาจะไม่ได้เห็น แต่วิญญาณของตาก็จะได้รับรู้ว่าหนูเป็นคนดีแล้ว เพราะหนูเกิดความรู้สึกสำนึกในความเลวของหนู อย่างที่หนูไม่เคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย ที่ผ่านมา หนูทำตัวเหมือนสัตว์ หรือพูดให้ถูกคือเลวยิ่งกว่าสัตว์เสียอีก หนูสำนึกถึงบาปต่างๆแล้วว่า หากหนูตายไปตอนนี้ หนูตกนรกแน่ๆ แต่หนูยังโชคดีที่ยังมีลมหายใจอยู่ หนูจะทำทุกอย่างที่จะช่วยให้หนูหลุดพ้นจากนรกให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นนรกในชาตินี้ หรือนรกในชาติหน้า หนูตั้งสัจจะไว้แล้วว่า ศีลห้าจะต้องอยู่ประจำใจหนูตลอดชีวิต เพราะหากหนูไม่ทำผิดศีลห้า นั่นคือหนูก็จะไม่มีโอกาสทำผิดกฎหมาย หนูก็จะไม่มีวันที่จะต้องกลับเข้ามาในรั้วสี่เหลี่ยมนี้แน่นอน แต่ที่แน่ๆคือ หนูเป็นคนเต็มตัว ไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในร่างคน เมื่อออกไปจากตรงนี้แล้ว อย่างน้อยทุกวันพระ หนูจะถือศีลแปด และทันทีที่ก้าวพ้นกำแพงสูงนี้ หนูจะไปบวชชีอย่างน้อย3 เดือน ตามที่ได้รับปากกับตากับยายไว้ นอกจากนั้น หนูจะเอาหลักปฏิบัติที่ได้จากคุณพ่อ คือตั้งมั่นในสติ ใช้ปัญญาแก้ปัญหา ใช้เหตุใช้ผลในการที่จะทำอะไรก็ตาม จะไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาทเหมือนอย่างแต่ก่อนเด็ดขาด เพราะหนูไม่ต้องการเป็นคนเลวแล้ว ขอเป็นเพียงคนเคยเลวเท่านั้น